สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่ในแผนที่ช่องเขาและที่พวกนายเห็นอยู่ในมือของฉันนี้ก็คือเจ้าอสรพิษร้าย
เลมอนรอเลมอนรอมัน รอรอรอเขา เราอยู่ลงรถก่อนนะเนี่ยเล่นลงรถเล่นลงรถ
MP9 นั่นเอง <laughs> และคือยิ่งใหญ่เหลือเกิน แน่นอนว่าใครที่ได้สบตากับเจ้านี่แล้วก็ไม่แคล้วที่จะต้องขาอ่อนลงไปนอนนับไส้เดือนเพราะความเผ็ดซีดซาดแซบเวอร์ของมัน
เฮ้ยแฮกเกอร์ แฮกเกอร์
และสถานการณ์ที่พวกฉันกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ก็คือ
เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาแล้วมันพรวด
พวกเรามาถึงบ้านพักริมชายหาดหนำซ้ำยังต้องเจอกับเหล่าแก๊งบอยแบนด์ของดอสที่ลุกฮือกันขึ้นมาต่อต้านไม่ให้พวกเราเข้าไปยังข้างในนั้น
ลาลุกหน้ากระทิง เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านที่ไหนบ้านอะไรวะไหนแยกไปไหน
พวกเราจึงตัดสินใจที่จะถอนกำลังไปยังบริเวณหมู่บ้านใจกลางหุบเขาเพราะว่าตอนนี้ศัตรูได้ประชิดติดพันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ขอจะจำ คุย รอเหตุการณ์สงบสักนิดก่อนแล้วค่อยออกไปจัดการเขา
และจากการประชิดติดพันนั้นทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งอันแน่นอนของพวกเรา
ทะเลมาแล้วทะเลเอ้ามาอะไรกันหมด
และพวกเขากำลังวางแผนที่จะบุกตะลุยเข้ามาจัดการพวกเราในอีกไม่ช้านี้แล้ว สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็เพียงแค่ให้พวกเขาเข้ามาแล้วก็รอรับแรงกระแทกนั่นเอง
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 ระวังมันหยอดมานะ มันหยอดมาแล้ว เฮ้ยยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิโอ้โหนั่งทำไมนั่งทำไมอีกตัวนึงอีกตัวนึง เออหมดหมด โอ้โหเกือบตาย เกือบตายปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ
และหลังจากการปะทะอันแสนดุเดือดแน่นอนว่าพวกเราเป็นฝ่ายที่ชนะ เนื่องจากพวกเขานั้นไม่อาจที่จะทนพิษร้ายของเจ้า MP9 ลูกรักของฉันได้พวกเขาต้องสูญเสียทรัพยากรที่พวกเขามีเพื่อเซ่นสรวงให้กับมัน
ไปเก็บได้เก็บ
และเนื่องจากมีพวกของเราคนหนึ่งไม่ได้ไปต่อและบวกกับข้าวของที่พลุงพลังเต็มกระเป๋านั้นทำให้พวกเราตัดสินใจที่จะถอนกำลังที่ค่าย
ไปหมดนั้น
อาร์ วี เพื่อเป็นการยุติภารกิจนี้และก็เพื่อที่จะได้เริ่มกันใหม่บอกได้คำเดียวว่า easy จัดๆ <laughs>